ประทานโทษนักเรียนบางคนนั่งทำหน้าเสมอลืมอยู่เงี้ย ยิ้มบ้างหัวเราะบ้างบางคนอยู่เงี้ย ขอร้องถึงไม่ยิ้มไม่หัวเราะแต่ขอร้องกระพริบตาบ้าง ให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่อย่างน้อยก็ ไอ้นี่นั่งสมาธิเมื่อเช้านักเรียนนั่งสมาธิพระนั่งสมาธิบางคน โอ้ยเจ็บตูดแว่ โอ้ยมันนั่งหาเหล็กหาหวยบ่ นะบางคนนั่งกันนะครับผม โอ้ย หัวเราะอร่อยแท้ลูก นะ นักเรียนจ๋า บางคนก็เดินจงกรมซ้ายอย่างหนอขวาอย่างหนอ บางคนหิวข้าวไก่ย่างหนอ หมูย่างหนอ เป็ดย่างหนอ นะ ย่างอะไรไปทั่วเลยนะนิสัย ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง นักเรียนครับวันนี้เรามาเจอกันตรงนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกันม.1 อาจจะยังไม่มีเพื่อนหรือใครมีม.1 มีเพื่อนแล้วยกมือ โอ้ที่ไหนลูกได้เพื่อนกี่คนมาอยู่เนี่ย
หนึ่งครับ
ได้หนึ่งคน คิดยังไงอะใคร อ๋อได้สองคน
ครับ
อ๋อโอเคได้เพื่อนแล้วลูกนะแล้วก็ยืมตังกันได้นะม.4 ใครจบจากที่นี่ยกมือ ใครมาจากโรงเรียนอื่นยกมือ โอเคเพิ่งมาเจอตรงนี้นะครับผมเอาพี่ทำอะไรสั่งอะไรต้องลองทำตามนักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง นักเรียนครับทุกคน ให้หันหลังไปทางนู้นก่อนปฏิบัติ พี่สั่งยังไง พี่ชาติชายเช็คเช็คเช็คเขาดับไฟแล้ว ว่าเช็ค เปิดตรงไหน
ไม่
ว่าเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค เช็ค เดี๋ยว ที่พี่ชาติชายบอกให้หันหลังไปทางนู้นก่อน พี่บอกให้หันหลังไปทางนู้นก่อน พวกเธอทำอะไรกัน ฟัง พวกเธอทำอะไรพี่บอกให้หันหลังไปทางนู้นก่อน ยังไม่รู้ตัว พี่บอกอะไร พี่บอกให้หันหลังไปทางนู้นก่อนหลังมันก็อยู่ทางนู้นอยู่แล้ว <laughs> หลายคนเริ่มหมั่นไส้เรา ครั้ง เอาอย่างนี้ สต็อกไปอำเภอโมีเอ็กโคไม่ต้องเอาเอ็กโคพระคุณเจ้ามาเอ็กโคอะไรนิสัย คุณเจ้า อย่าบาปอย่ากรรมนะครับผม ยินนิมนต์ไปนั่งนะครับผม นักเรียนครับผมวันนี้มาเจอพระก็พาเดินจงกรมนั่งสมาธิศีลข้อหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์บางคนบอกห้ามฆ่าสัตว์แต่ฆ่าไปวัดได้ ศีลข้อสองห้ามลักทรัพย์บางคนบอกถ้าเจ้าของหลับก็เสร็จกู ศีลข้อสามห้ามอะไรประพฤติผิดลูกเมียผู้อื่น ถ้าเขายิบยื่นเราก็เอาไม่ได้ลูกศีลข้อสี่ห้ามพูดปดถ้าเราตดบอกว่าไม่ผู้ใดตดบ่แม่นฝ่ายใดบ่ นะศีลข้อห้าเว้นจากการดื่มสุราและ เราก็กึบนิดเดียวบ่ได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับมาเจอพระนะ โชคดีหนาโอกาสนี้โชคดีหนามาเจอพระนะจงเลิกโกรธเลิกหงุดหงิดเลิกอิจฉาเลิกมักง่ายมาลายสิ้นเลิกนินทาเลิกพูดจาลามลวนไม่ชวนฟังเลิกซุ่มซ่ามหยามเหยียดเลิกเกียจคร้านเลิกเป็นพาลอวดโตคุยโอหังเลิกฟุ่มเฟือยเลิกเย่อหยิ่งเลิกชิงชังเลิกเบียดบังราชหลวงเลิกลวงกันอย่าคิดชั่วมัวหมองคิดปองร้ายเลิกอบายมุขเป็นสุขสันต์ฝิ่นกัญชาอย่าเหล้าอย่าเมากันการพนันเลิกสิ้นอย่ายินดีพนมมือขึ้น ว่าตามพี่โต ว่าตามพี่ ตั้งอกตั้งใจ ดังๆตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้ ขอจงตั้งใจ ฝึกฝนใฝ่ฝัน ฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะ เจาะจิตเจาะใจ สาธุดังๆสตังค์เยอะๆ สาธุดังๆเรียนเก่งๆ สาธุดังๆเดินทางไปไหนปลอดภัย สาธุแปลว่าดีแล้วเพื่อนทำดีเราก็สา เพื่อนทำถูกต้องเราก็สา เพื่อนสอบได้ที่หนึ่งเราก็สา เพื่อนได้รับรางวัลเราก็สา เพื่อนเดินหกล้มเราก็สา นิสัย นะครับผม วันนี้เรามาเจอกันหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกันเพราะฉะนั้นก็ลองนะ นักเรียนเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฝึกสตินิดนึงนะครับกลุ่ม ฉันทะกับกลุ่มวิริยะอยู่ฝั่งเดียวกัน กลุ่มจิตตะกับกลุ่มวิมังสาอยู่ฝั่งเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่ถ้าพี่บอกเอาลองเอามือป้องปากกลุ่มฝั่งนี้สองกลุ่มนี้เอามือป้องปาก ลองพูดสิอิ เอามือป้องปากเอามือป้องปากทำงี้ลองพูดดังๆอิดังๆ1 2 3ตะโกนดังๆอิ อ้าวทางนี้ไม่ต้องทำกับเขาฝั่งนี้เอามือป้องปาก อะ ดังๆอะ อ้าวทางนี้1 2 3 ไม่ดังเลย1 2 3ทางนี้ ทางนี้ โอ้เสียงทางนี้ดังมาก นี่ อ้าวเอาอย่างนี้ถ้าพี่เอามือป้องลงไปสับลงไป ให้ตะโกนว่า อี เพื่อสับลงไปตะโกนดังๆว่า เอามือป้องปากด้วย1 2 3เตรียม1 2 3ยัง1 2 3เร็วๆทำเร็ว เร็วๆเลย เสียงเบามากฝั่งนี้ไม่ค่อยเสียงตะโกนเลย1 2 3ดังๆอีดังๆเลย1 2 3ยัง ลุกขึ้นทั้งหมด ลุกขึ้นทั้งหมด ชูมือ แล้วก็เต้นตามพี่ดูท่าทางพี่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เดินนางเดินเช็คเช็คเช็ค เช็คโอ้เปลี่ยนผิดใหม่ ไม่ก็เยอะเหลือเกิน นะ1 2 3เดินนางเดินเดินเดินนางเดินโยกเอาไหมชูมือทั้งสองเดินนางเดินเดินเดินนางเดินดิงดิงเอา1 2 3เดินเอานั่งลงนั่งลง นั่งลง ดูบางคนเดินนางเดินยืนยังกับต้นไม้ยืนตายอยู่ตามทุ่งนาอยู่เงี้ย ทำเหมือนไม่มีชีวิตชีวาดูคุณครูดูเด็กบางคนอยู่เงี้ยคุณครู อะโยกโยกบางคน โยกเต็มที่แล้วนิสัยเอาใครทำผิดลุกโดน1 2 3ดังดัง อันนี้มาอีอ้าวทั้งหมดครับผมทั้งหมด ขอมีพี่สตาฟตีกลองเป็นไหมมีใครตีกลองเป็นคุณครูตีกลองให้ผมนิดหนึ่งจะให้เต้นตามจังหวะนี่ วันเพ็ญเดือน12น้ำในคลองตี มือกลองเราวันเพ็ญอายกยกวันเพ็ญเดือน12น้ำอายก ทำยืนต้นมา เดินนางยืนชูมือขึ้นทั้งสองเหมือนฝั่งนี้แล้วก็โยกเดินนางเดินเดินเดินนางเดินดึงดึงเดินนางเดินเดินเดินยกเอวยกเอวเยอะเดินนางเดินเดินเดินนางเดินดิงดิงเอา ลงไป นั่งลง หนักกว่าพวกเธออีกเมื่อกี้ เธอ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะลูก อิชื่ออะไรอ้ออ๋ออ้อเมื่อกี้อ้อก็ทำอย่างงี้นะเมื่อกี้อ้อ <laughs> ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เรามาเจอกันใหม่เราอยากบางทีก็อายกันเขินกันยังไม่มีเพื่อนเอาอย่างนี้พี่ม.4 จับวงล้อมทั้งหมดน้องม.1 ล้อมอยู่ในข้างในเอาม.4 อยู่ข้างนอกครับม.1 อยู่ข้างในเป็นวงกลมครับเชิญครับลุกขึ้นยืนครับ คุณครูหรือพี่สตาฟตีกลองเป็นไหมมาตีกลองให้ผมนิดหนึ่ง
นี่เดี๋ยวให้ครูมาตีแล้วให้คุณครูตบมือให้คุณครู
ครับผม แล้วก็ฉาบด้วยฉาบใครเป็นฉาบไปช่วยฉาบช่วยอะไร อ้าววงกลมครับเป็นวงกลม วงกลมทั้งหมดเลยครับผมม.4 ครับอยู่ข้างในม.1 อยู่ม.4 อยู่ข้างนอกม.1 อยู่ข้างในม.1 อยู่ข้างในทำวงกลม วงกลมชิดกันจับมือกันทุกคนจับมือกันม.4 อยู่ข้างนอกม.1 อยู่ข้างในม.4 เช็คเช็ค อ้าว คราวนี้น้องที่อยู่ม.1 ม.1 ที่อยู่ข้างในหันหน้าไปหาทางม.4 หันหน้าหาคู่ตัวเองให้เจอเอามือลง ไปจับมือพี่ข้างในสิจับไปจับคู่จับคู่จับคู่ เดินไปจับคู่กัน
ม.1 ม.1น้อยกว่าม.4
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยม .1มากกว่าม.4
ไปหาคู่ไปหาคู่พี่เขาจับมือผู้ เดิน จับคู่จับคู่ ถ้าไม่มีคู่มาเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย คู่เอามือเธอปล่อยมือกันสิจับคู่ จับคู่กันไปหา ขยับคู่ ไปหาพี่เขา จับคู่ ไปหาพี่เขา จับคู่กัน อ้าว ใครไม่มีคู่ ใครไม่มีคู่ให้จับคู่ ไปแทนม.4 อ้าวจับคู่ชูมือขึ้นชูมือขึ้นทั้งสอง ชูมือขึ้น ชูมือขึ้นได้คู่แล้วชูมือขึ้น เอาสองของเมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วมาเจอกัน เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วให้มาเจอกันอ้าว เอามือลง นั่งลง นั่งลงก่อน พี่จะได้ดูเป็นคู่ อ้าว ไม่มี หันหน้าเข้าหากัน มาเนี่ย
ทุกคนต้องมีคู่นะครับ
สวัสดีกันพนมมือสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีขยับเข้าหากันนิดนึง ขยับเข้าหากันนิดนึง เอา ยิ้มให้การเอาแมสออกให้ยิ้มให้เห็นฟันเอายิ้มให้น้องน้อง สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีจ้าครับผม อ้าวใครเดี๋ยวเช็คก่อน คราวนี้คู่กันอย่างนี้ ฟังนะฟังแป๊บหนึ่ง ดูพี่ดูพี่ มองมาทางนี้แป๊บหนึ่งสมมุติว่าคู่กันม.4 ให้หมุนไปทางนี้ม.4 สมมติว่า9เอาเปลี่ยนคู่เราก็ม.4 ก็ขยับมาทางนี้ ถ้ายืนให้เดี๋ยวให้ยืนม.4 ขยับมาทางนี้ส่วนน้องม.1 ที่อยู่ข้างในให้ขยับไปทางนี้เข้าใจยังเปลี่ยนคู่เราก็ขยับ1 9เปลี่ยนคู่กัน
ต้องบอกว่าวงในวงนอก น้องเขาอยู่ข้างนอกข้างใน
วงข้างนอกเนี่ยขยับมาทางซ้ายวงทางในก็ขยับซ้ายเข้าใจยังต่างคนต่างซ้ายแต่มันก็ เปลี่ยนคู่กันโดยอัตโนมัติยืนขึ้น
ยืนขึ้นยังตรงคู่
คราวนี้เมื่อเรามาเจอกัน แล้วก็ถามว่าไปไหนมาแล้วก็จับมือซ้ายขวาจับมือซ้ายอย่างนี้จับมือกันจับมือซ้าย จับซ้ายไหนฝั่งซ้ายเอาซ้ายไปหากันสิ จับมือด้านขวาปล่อยซ้ายแล้วไปขวา จับมือด้านขวา อ้าว สลับกันอ้าวเริ่มใหม่เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วเรามาเจอกันประมาณนี้จับไว้เลยซ้ายขวาจับไว้เลยเอาพวกเธอยังงงอยู่จับซ้ายขวา อ้าวจับซ้ายขวาแล้วก็เปลี่ยนคู่ขยับเปลี่ยนคู่เราก็ขยับเอาเริ่มใหม่ทดสอบอันนี้ทดสอบเมื่อเรามาตีดังๆเลยนะฮะเมื่อเรามาเจอกัน ฮะเดี๋ยวเอามือลงก่อน เอามือลงก่อนเมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวาแล้วค่อยมาเจอกันเปลี่ยนคู่ เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วค่อยมาเจอกันเปลี่ยนคู่ เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมาร้องด้วย จับมือซ้ายขวา แล้วค่อยมาเจอกันเปลี่ยนคู่ เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วค่อยมาเจอกันเร็ว เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วค่อยมาเจอกัน เปลี่ยนคู่ เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้าย มาเจอกันเปลี่ยนคู่ เมื่อ ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วค่อยมาเจอกัน เมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา แล้วค่อยมาเจอกัน สาม ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อีกสักสองรอบเมื่อเรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา จับมือซ้ายขวา